สวัสดีทุกคน วันนี้ผมมา นำเสนอผล test ของบอทนะฮะ บอทตัวนี้ชื่อ botforich2 นะครับ ทุน 10,000 ระยะเวลา test 3 ปี 36 เดือน ตั้งแต่ปี 2019 เดือน 7 วันที่ 1 ถึง 2022 เดือน 7 วันที่ 2 นะครับมาดูกันนะครับ มาดูผล test นะฮะ นี่ครับบอทชื่อบอทนะครับ นี่ครับบอทตัวนี้ครับ botforich2 นะ ทองคำ every tick แล้วก็เวลา 2019 เดือน 7 วันที่ 1 ถึง 2022 เดือน 7 วันที่ 2 นะครับ Time Frame M15 Space Current นะครับ แล้วก็ทุนดูนี้ก็ได้ครับ 10,000 นะครับ เห็นไหมครับ ทุน 10,000 โอเค อันนี้คือที่เซตค่านะครับ อันนี้มาดูผลนะครับ ผลเดี๋ยวดูตั้งแต่วันเริ่มนะครับ เห็นไหมครับ 2019 เดือน 7 วันที่ 15 ออเดอร์แรกเปิดนะฮะ ออเดอร์ที่ 1 เห็นไหมครับ มันก็ไล่ดูมาทีนี้ไล่ดูมาทั้งหมด นะครับไล่มาเลย2019 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 11 2 แล้วก็ 2020 เดือน 1 2020 เดือน 2 2020 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 12 2020 นะฮะ2021 เดือน 1 เดือน 1 นะครับ เดือน 2 เดือน 2 แล้วข้ามมาเดือน 5 เลยนะครับ เดือน 2 แล้วข้ามมาเดือน 5 เลย ทำไมถึงข้ามหรือว่า อาจจะเป็นข้อมูลของทางโบรกเกอร์นะครับ เดือน 2 แล้วข้ามมาเดือน 5 เลย นี่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันมันข้ามได้ไงนะ ไปต่อเดือน 6 เดือน 7 เดือน 6 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 2021 นะครับ เดือน 9 2021 เดือน 10 2021 เดือน 10 เดือน 11 2021 แล้ว มันข้ามมาเลยนะครับ ข้ามมาเดือน 2022 เดือน 6 เลยนะ นี่เป็นของระบบที่เราดึงข้อมูลมาจากของทางโบรกเกอร์นะครับ เห็นไหมครับ เดือน 6 เดือน 7 จบตรงนี้ครับ วัน 2022 เดือน 7 วันที่ 1 นะครับ close at stop จบ ทั้งหมด 36,736 เหรียญ ทุนหมื่นก็กำไร 20,000 กว่า 20,000 กว่าเหรียญนะครับ 26,000โอเค มาดูกราฟกันนะครับ สวยไหมครับ นี่ตรงนี้เริ่มที่ 10,000นะครับ ตรงนี้นะ กราฟไปนะ นี่ 3 ปีทั้งหมด ออเดอร์ทั้งหมด 500 กว่าไม้เดี๋ยวนะ 578 ไม้นะครับ นี่ขึ้นมาอยู่ประมาณ 30,000 กว่าไหม37,000ดู report นิดนึงครับ report นะ buy synthesis 56,000 match chart error 50ไอทุนที่ฝาก 10,000 total 22,000ไอกำไรนะ 26,736 gross 45,000 gross loss 18,000 ดู model quality หน่อยนะครับ tick model 4 4เท่าไหร่วะเนี่ย4,700,000ประมาณนะ model quality 50.41% นะครับ อันนี้ก็ profit factor 2.43ดูที่สำคัญสำคัญ absolute drawdown 6,641 นะครับ max drawdown 22,707 วงเล็บ 85%นะครับ total trade 578 ครั้ง โอเค ก็ใครสนใจก็ศึกษาข้อมูลได้นะครับ ก็สอบถามก็ทักแชท add ไลน์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย